สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เปิดราคา วัว บ้านๆวัวไทยวัวลูกผสม นะฮะราคา เบาๆวันนี้เอาใจสายคนงบน้อย เอาใจสายคนที่อยากเอาไปพัฒนาต่อนะครับ วันนี้มี วัวสาวหนึ่งตัวแม่ลูกสองโคมแล้วก็วัวท้องอีกหนึ่งตัวพี่น้องครับพิกัด อยู่ที่ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีพี่น้องครับเหมือนเดิมเลยครับ ท่านเจ้าของไม่ประสงค์ที่จะออกสื่อนะครับ มอบหมายให้พูดจาภาษาวัว ดูแลจัดการ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยจนถึงขั้นตอนขายขั้นตอนส่งต่อรองราคาพวกนี้จบที่พูดจาภาษาวัวก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของวัวนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็ให้โอกาสพูดจาภาษาวัวได้เข้ามาช่วยนะฮะเป็นสื่อกลางในการซื้อขายนะครับผมอาจจะมีถูกใจหรือไม่ถูกใจพี่น้องท่านผู้ชมตรงนี้ก็ต้อง ขออภัยนะครับเพราะว่าพูดจาภาษาวัว ทำตามหน้าที่ทำตามจุดประสงค์ที่ได้สร้างช่อง YouTube ช่องนี้ขึ้นมานะครับวัวสวยไม่สวยราคาถูกใจไม่ถูกใจสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอนิดเดียวพี่น้องขอเป็นใช้ คำคอมเมนต์ที่ค่อนข้างสุภาพนิดนึงเอาละครับพี่น้องครับไม่ว่ากันนะฮะ จะชอบไม่ชอบก็เป็นดุลยพินิจของพี่น้องแล้วละครับแต่พูดจาภาษาวัวยืนยันนะครับว่า เป็นสื่อกลางให้เท่านั้นครับผมเอาละครับไปดูวัวตัวแรกกันเลยครับผม ครับผมมาดูตัวแรกเลยวันนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นลูกผสมนะครับพี่น้องครับ วัวลูกผสมตัวนี้สถานะท้อง ประมาณเจ็ดเดือน พี่น้องครับ ท้องแล้วประมาณเจ็ดเดือนกับพ่อพันธุ์คุมฝูงภายในฟาร์มนะครับวัวตัวนี้เคยมีลูกมาแล้วประมาณห้าตัว พี่น้องครับส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้ นะครับบวกลบนะฮะอันนี้กะด้วยสายตา นะครับเป็นวัวส่งเขานิดนึงพี่น้องครับ เป็นวัวเทาธรรมดาพี่น้องไม่ติดโบสนะครับแต่ว่า ลูกของเขาเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยอย่างเช่นตัวนี้ ก็ลูกของเขานะฮะที่เห็นท้ายอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ ตัวสีขาวตัวนี้ตัวเทาตัวโบ๊ทตัวนี้ก็เป็นลูกของเขานะครับ วันนี้เปิดราคาแม่นี้นะฮะประกันท้องนะครับตรวจท้องล้วงท้องได้เลย อยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทพี่น้องราคาขายนะครับผม สี่หมื่นห้าพัน บาทนะฮะท้องแก่ใกล้คลอด ไม่แน่ใจว่ากี่เดือนแต่ผมประกันให้ว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดเดือนเจ้าของบอกมานะครับผม ใบหน้าเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ เนี่ยนะครับเป็นวัวเทาธรรมดานะครับไม่ติดโบสนะฮะ ใบหูจมูกแข้งขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้องถ้าไปเลี้ยงต่อยอดอะไรพวกนี้ก็ เอาได้แล้วครับวัวทรงนี้ส่งลูกสวยทุกตัวแล้วครับเนี่ยฮะ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม โทรเข้ามาได้เลยครับ ครับผมต่อไปถึงคิวของคู่แม่ลูกนะฮะ แม่ที่เห็นยืนอยู่ ตรงกลางหน้าจอโทรศัพท์ของพี่น้องเนี่ยครับที่กำลังก้มกินอาหารอยู่นั่นนะฮะ นั่นคือแม่ลูกได้ลูกตัวที่สองนะครับผม เป็นลูกผสมไทย นะครับผมพี่น้องครับน่าจะไทยกลางประมาณนั้นนะฮะส่วนสูงประมาณสักร้อย สามสิบห้า นะครับ ลูกเป็นตัวผู้ สีแดงสวยมากพี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดูลูกเขานะครับ ลูกที่เกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนี้นะฮะ มีใบ เพชรเรียบร้อยนะครับเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับพี่น้องครับ เนี่ยยืนคู่กันอยู่เนี่ยนั่นคือสามีของเขานะฮะสูงใหญ่มากตัวนี้สูงประมาณร้อย ผมกะเลยร้อยหกสิบห้าบวกพ่อพันธุ์ตัวนี้นะฮะสูงสูงยาวสูงลอยนะครับ ลูกของเขาเดี๋ยวผมจะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับนั่นคือลูกของเขาฮะ เป็นตัวผู้นะครับ อ่าเดินไปนู่นนะฮะนู่นนะฮะ ตอนนี้โดนบังอยู่นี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 ่เห็นแล้วครับผม นี่ครับ เป็นตัวผู้อายุประมาณ หนึ่งเดือน พี่น้องอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะฮะไม่ไม่ใช่ว่าผมกลัววัวนะพี่น้องวัวกลัวผม มันทำท่าจะวิ่งไปเรื่อย นั่นแหละครับคู่นั้นเปิดไว้ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทราคาขายเลยพี่น้องครับ นะฮะเป็นราคาขายแล้วนะครับผม นู่นฮะ อยู่ตรงกลางวงล้อม นี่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 ตัวนี้นะครับ แล้วก็แม่ของเขานั่นนะฮะหันหลังมานั่นนะครับ นะฮะ นั่นเลยคู่นั้นเลยพี่น้อง สามหมื่นแปดพัน บาท เอาละครับไปดูอีกคู่หนึ่งครับ ครับผมอีกคู่หนึ่งนี่คือแม่ที่เดินกำลังเดินอยู่เนี่ยนะฮะ นั่นนะครับ แม่ตัวนี้ เรียกว่าแม่เขาเลแล้วกันนะครับกับลูกของเขาเนี่ยฮะวิ่งตามอยู่เนี่ยลูกเป็นตัวเมียนะ เนี่ยครับสวยแดงโบ๊ทเลยทีเดียวตัวนี้ ตัวเมียอายุประมาณ หนึ่งเดือนพี่น้องนี่นี่คู่นี้เลยพี่น้องครับนี่ฮะยืนนิ่งๆอยู่เนี่ยแม่สูงประมาณสักร้อยสามสิบบวกได้นะครับอาจจะถึงร้อยสามสิบห้านะฮะนี่ผมกะด้วยสายตานะครับ ได้ลูกตัวที่ ตัวที่สี่พี่น้องได้ลูกตัวที่สี่นะลูกของเขาตัวเล็กตัวนี้คือตัวที่สี่นะครับ แม่ลูกคู่นี้นะฮะ เปิดไว้ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทเหมือนกันราคาขาย ลูกสวยมากพี่น้องนี่ลูกของเขาเนี่ยฮะวิ่งอยู่นี่เลยนะครับวิ่งตามแม่ไปแล้วก็ต้องขออภัยนะครับวันนี้วัวค่อนข้างกลัวเพราะว่าเป็นวัวปล่อยฝูงนะครับวัวไม่มีสะพายเป็นวัวปล่อยตาม ทุ่งที่มีแปลงหญ้าอยู่แบบนี้นะครับไม่ใช่ทุ่งนานะฮะเป็นแปลงหญ้าส่วนตัวนะครับวัวก็เลยค่อนข้างตกใจนิดนึงเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรก วัวก็เลยค่อนข้าง แตกตื่นนิดนึงพี่น้องครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะฮะคู่นี้นะครับ เอาละครับตัวสุดท้าย นี่เลย เห็น วัวสาวตัวนี้นะฮะอายุประมาณหนึ่งขวบ นะครับ ตัวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าหางขาวนะพี่น้องหรือว่าหางดอก นะครับ แต่เขาติดโบ๊ทมานะครับขอบหูดำจมูกดำ จิ๋มดำเพศดำพี่น้องแต่ว่าช่วงจมูกจะออกสีขาวแล้วก็หางจะเป็นสีขาวอายุประมาณหนึ่งขวบนะครับ ตัวนี้ เปิดไว้ที่ สองหมื่นสองพัน บาทราคาขายนะครับผม นะฮะไปแล้ว <laughs> ไปแล้วอีกเหมือนกันนู่นฮะนี่นี่นี่โผล่มาตรงนี้แล้วนะครับ แนะนำนะฮะมาดูตัวจริงก่อนได้เพราะว่า เวลาถ่ายวัวตกใจจริงๆพี่น้องอาจจะดูไม่ชัดถ้าอยากจะมาดูตัวจริงเนี่ย ติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้หรือถ้าอยากจะปิดเลยก็ยินดีนะครับพิกัดวัวอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีพี่น้องครับ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะฮะนั่นนะครับนี่ครับนิ่งๆเดี๋ยวผมทวนให้ดูอีกทีหนึ่งแม่เขาเลตัวนี้นะฮะสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ สามสิบบวกแน่ๆอาจจะเกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าอันนี้กะด้วยสายตาเพราะวัวยืนไม่นิ่งจริงๆ แล้วก็ ตัวลูกคือตัวโน้นตัวข้างหน้าโน้นนะครับ อ่าไม่ใช่ฮะขออภัยลูกเป็นตัวเมียตัวข้างหลัง นี่ฮะเห็นไหมตัวเล็กสองตัวเนี่ยครับ ยืนคู่กันอยู่เนี่ย ตัวตัวหน้าหน้ากล้องเนี่ยคือลูกของเขานะครับแล้วก็มีวัวสาวตัวนี้ นะฮะตอนนี้เขาเริ่มนิ่งแล้วผมทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นสองพัน นะฮะแม่ลูกเขาเล เป็นลูกตัวเมียอายุประมาณหนึ่งเดือนเกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนี้ นะครับ สามหมื่นแปดพัน ราคาขายนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่ง นี่ที่เห็นอยู่นี่ นะครับลูกตัวผู้แม่เป็นไทยๆหน่อยนะฮะ สามหมื่นแปดพัน เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้พี่น้องแม่ใหญ่นี่นะฮะอ่างใหญ่เลยตัวนี้ เนี่ยครับสูงประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้ตัวนี้นะฮะ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อยากมาดูตัวจริงโทรเข้ามาได้หรืออยากจะปิดเลยก็ได้เหมาหมดนี่ก็ได้พี่น้องราคาเหมาลดให้ นะฮะโทรมาคุยกันได้ครับ เอาละครับพี่น้องครับ เหมือนเดิมเลยคลิปนี้นะฮะถ้าเกิดว่า ชอบแบบนี้ถูกใจแบบนี้ก็สามารถที่จะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ